บอกก่อนว่าตัวเองเนี่ยเป็นพนักงานประจำแล้วก็เลิกงานกลับถึงบ้านดึก
อืม อืม
ถึงบ้านก็3-4 ทุ่ม แน่นอนค่ะ <laughs> คนทำงานประจำเนาะเราหิวเราก็ต้องทานตอนดึกถูกไหมคะ
อื ม
พอมันสะสมเป็นระยะเวลานานๆนะคะ
ครับ
มันก็เริ่มและแสบท้องปวดท้องตอนกลางคืนนอนไม่ได้
โอ้ เราไม่เคยทานมาหลายผลิตภัณฑ์แล้ว
ใช่ค่ะแม้ว่าช่วยเรื่องของกรดไหลย้อนมันก็แค่ช่วยในระยะเวลาช่วงนั้นแต่
อ๋อ อืม
มันไม่ได้แบบตลอด
อืมก็เลยทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้และดีขึ้นมาเลย
ใช่ค่ะ2 สัปดาห์ก็ใช่ค่ะ2
อาการดีขึ้นมาเลย
สัปดาห์นี่คือรู้เรื่องแล้วค่ะ
โอ้ สุดยอดเลย
ใช่ค่ะสองสัปดาห์
ครับแต่ตัวนี้คืออาการปกติแล้วคือไม่มี
ปกติ ไม่มีแล้วค่ะแล้วก็นอนหลับพักผ่อนได้คือจากกลางคืนอะปกติเรานอนไม่หลับนึกออกใช่ไหมคะเป็นคนที่นอนไม่หลับแล้วก็
อ๋อ อืม
ผะอืดผะอมปวดแสบปวดแสบปวดร้อนขมคอเงี้ยค่ะแล้วก็พอเราทานเริ่มทานผลิตภัณฑ์ของตัวเนี้ยต้องบอกว่า
อืม ครับ